เร็ว
ใจสะนี่นะ
ออดปลา อ่ะอ่ะอ่ะออดปลามานี่ อ่ะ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 
อุ่นสะก่อนเด้อลาบป่าน ครูอุ่นสะก่อน
ออดปลามานี่เร็ว ออดปลา ออดปลาอีออดปลา
เอาปลาเอ้ยปลา ปลา
โอ้แม่เพิ่นเอิ้นมาทันทีเลย <laughs> ไหนมีนมไหมวันนี้ หนูออดปลา หนูออดปลา แน่ๆอย่าไปเยียบมาคิดเพิ่นเด้อน่ะ ออกมา สนมาคิดเพิ่นเด้อน่ะ
นี่พอสีได้อีกนอนแบบ อยู่มันเก่งแต่มันคือยังไง
ตุงนุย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  ตุงนุยตุงนุยตุงนุย ตุงนุยตุงนุยตุงนุย กินหะห้ามไปโทเบิด
เออกินพ่อดามข้ามสองข้ามนี่ล่ะ
<laughs> คือว่าเอาตัวนั้นออกมานำแหน่
เอาเอามาอันนี้เจ้าของคือว่า
<laughs>
เก็บหันเก็บนี่เถอะ
บ่
จะไฟเนหรอบ่
เจ็บขา
ไฟเนหรอบ่
เจ็บแต่ยามมื้อเช้า
มันโดดเทิน
เอาเอามาแต่ไสน่ะ
เอา ถุงห้าเนี่ยเอามาเฮ้ยพร
เอามาเคบ
ฮะ
นี่เด้
เอาเมื่อกี้มาแต่ใส่ อยู่ในถุงเลยบอก
บ่รู้
สุกเลยได้นี่ผู้ใดเอ็ดทีผู้ใดเอ็ดรุ่นอะ
โอ้ส้ม
<laughs> เอา ที่หาด ไปหากินพักกับบ่ไปอันนี้แก
มาทากินนม
อืม
<laughs>
ยัก
เพิ่นเห็นนมแล้ว <laughs>
อ่ะ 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 เฮ็ดทีนะ เบิ่ง ใส่ป้านี่
เพิ่นเห็นนมแล้ว
อืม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  คืนคืนคืน
ว้ายสกปรก ไม่อยากจับหรอก
<laughs>
<laughs> แอ้ออดปลาสกปรก โอ้แผลปันประสานกันเนียนมาก
แต่หันมันอาบน้ำไฟมันงามงามเอาก็กินโป้มแต่บางในเบิดกล้องเรา โอ้ย หุ่นเขาห้องกุกกุกนี่เขาบ่ได้กิน
เท่าแล้วออดปลาเท่าแล้วนะ
ปลา
ออดปลาเท่าแล้วนะยังกินนมอยู่เหรอ
เออสิเอ็ด มันเบิดแล้ว
ออดปลาเท่าแล้วนะยังกินนมอยู่เหรอฮะ
เบิดแล้วเด้อให้แอวกินอีก ไปไปหากินผักมันนี่ หากินผักไปเบิดแล้ว อืมอิจฉาเพิ่มนะ หองไว้ว่าอยู่ มีคนตัดหญ้าบ่โคตัด เรียกไปเสื้อขีดเด้อ กัดกินผักนะ ไก่ผู้ใดขึ้นมาเถอะ
ไก่ยายกระปึด
โอ้จนนั่นยังอับหยับบางเดมันมาสั่ง โคกก็หลายหลาย
เฮินมากินโปะ กินโลด โปะจั่งเบิด
ว่า ปลูกก็มีประโยชน์เด้อปลูก
โปดก็เป็นตัวย่อยสลายเซลลูโลสให้มีโปรตีนในอาหาร เพิ่มอินทรีย์ในอาหาร
โอ้ยเขาแห้งอยู่
เอาเอาเอา <laughs> ไปละพัดย่านละพัดฮ้อง
ยานคือท้อหมาเฮา
<laughs> บ่
มันไหนมันคือใดอยู่หมาเฮามัน ป้าเอ้ยกินยามาลูก คือบ่ยาวคือต้องคือยาวไว้
เอามวนไปทุกที่บาดนี้
ใส่ให้มันใส่นี่ ได้นอเดียว ก่อนนะเป็นได้หลายนออยู่ โอ้ยลืมบอกน้องโซ่มันเอาอันนั้นมานะ คือมีหน่อใหม่ ลืมบอกมันเอามันมาคืนกัน อันไม้กับมารวยพวยขวงมันก็บ่ ตัดว่าแตงเด้ เฮ็ดผูก็ได้อยู่ แตงออกตัดออกมันงาม มันหยางหยาง นี่แหละคุณป้า นี่ ไอ้ที่ที่สารห้าม หมดกันเลยเมื่อยามใดก็หูหมดเมื่อนำ ว่ามันออกแม่เตือนลูก
ยามฝนให้เนาะ ยามสัตว์ สัตว์แพร่พันธุ์
บ่มี ได้นอเดียว เอามันคือคือแต่มองนี่ โอ้ต้นต้นนี้ก็ใหญ่ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่
ไม้สักใหญ่เร็วเนาะ
ฮะ มันหาบ่งามคือของเขาเนาะของเอ้ยปลูกเนี่ยขุดๆ
มันคือบ่ตรง อ๋อ มัน มันอันนี้ มัน มัน มันอัน มันหงำ
แต่ว่าต้นแดงต้นนี้งาม
เออ ต้นแดงตรงเป๊ะเลย
ต้นแดงเป็นราคา
มันมันบ่หงำ
ต้นแดงต้นนั้นก็งาม
เมื่อไหร่ออดปลาจะโตเนาะ จะได้ขึ้นขี่แล้วก็วิ่ง เอาออดปลาไปวิ่งแข่ง
กินไปกินเพราะปานนั้นล่ะ กินบ่กินจบเจอ คือจอยแท้หึ จอยแท้ มาจอยเหรอวะ
เมื่อเช้านี้ไม่ได้กินข้าว
มึงกินเลย
เอาแต่ผักให้
ปูนหลาน
ข้าวไม่เหลือ
ปูนหลาน
อ้วนละอ้วนเยอะเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานนะ ได้ฉีดยาเหมือนตานะ ต้องไปรับยาทุกๆสามเดือน ถ้าอ้วนมากๆนะ
ไปหลังทุกทุกสามเดือนเป็นไงกันละ
<laughs>
เรียน ถ้าเป็น ถ้ามีก็มีตาย
วิ่ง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 เอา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  เอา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 บักหมอกมาแล้วบักหมอกมาแล้ว บักหมอกมาแล้ว เอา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 
โอ้ยหอม ที่สูงสูงมันมีบ้านเอาใหม่
<laughs> อยากออกมาเหรอ <laughs> อยากออกมาเหรอ ถ้าอยากออกมาต้องให้จับนะ ถ้าไม่จับไม่ได้ออกมานะ
เป็นพักแห้วเลย
ออกมาไหม ฮะ
เป็นยอดพักเที่ยวบุ
ออกมาไหม มา
พักแก่นี้แหละ
มาออกมา
โอ้กัน
ออกมา ต้องให้จับนะ ถ้าไม่ให้จับไม่ให้ไม่ไม่ออกไม่ได้นะ ถ้างั้นก็ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกเหมือนออดปลาหรอก เฮ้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  เสียใจด้วย
แดดมันโผล่ไหม อย่างเหี่ยว
ออดปลาคันนะครับ ออดปลาคันนะครับ ใช้ต้นไม้เกานะครับ
ไปถางหญ้ามาให้มันกัน ว่าทีต้องเอาหญ้าให้มันอยู่เหลือ ทอดปลาขี้ลายไง เอาปลาขี้ลายไง โอ้ยฝนบ่ตกดุนก็เหี่ยวเนาะอีหยังกัน
<laughs> หมู่เพิ่นเยอะออก
ทาง ของที่ทางออก
<laughs>
เอาครับ ไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกแล้ว เสียใจด้วยนะ นี่ออดปลาเขาได้รัดได้รับบัตร วี ไอ พี บัตร วี ไอ พี ลูดปื๊ดลูดปื๊ดเนาะออดปลา อ่า คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป